เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ กระผมนายวิษณุกุล สุวรรณวงศ์ นิสิตสาขาวิชาเอกศิลปะการแสดงเอกนาฏยศิลป์พื้นเมือง
ดิฉัน นางสาวศรัญญา ธรรมกัณหา สาขาวิชาเอกนาฏยศิลป์พื้นเมือง
ขอนำเสนอศิลปะนิพนธ์ทางด้านศิลปะการแสดงชุด เกศัญบูชา จากการค้นพบใบเสมาที่เมืองฟ้าแดดสูงยาง อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นศิลปะสมัยทวารวดีที่ค้นพบในแถบภาคอีสาน พบว่ามีร่องรอยของอารยธรรมทวารวดีที่เผยแพร่มาจากภาคกลาง แต่สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นคือ กลุ่มใบเสมาที่บริเวณภาคอีสานนี้มีความโดดเด่นกว่าภาคอื่น ๆ ในภาพเล่าเรื่องราวพุทธประวัติ แต่มีใบเสมาเพียงหนึ่งใบเท่านั้นที่สลักเรื่องราวที่ตอนพระพุทธเจ้าเสด็จไปยังเมืองกบิลพัสดุ์เพื่อเสด็จไปเทศนาโปรดพระนางพิมพา เมื่อพระนางพิมพาได้รับฟังพระธรรมเทศนาจากพระพุทธเจ้าแล้ว จึงเกิดความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา จึงได้เอาสิ่งที่สูงที่สุดในร่างกายของตน คือเส้นผม พระนางพิมพาจึงได้เอาเส้นผมลงเช็ดเท้าของพระพุทธเจ้า เพื่อเป็นการแสดงถึงความเคารพบูชา เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง จากการศึกษาพบว่าการที่พระนางพิมพากระทำต่อพระพุทธเจ้านั้น คือความศรัทธาและการเคารพบูชาอย่างสูงสุดของพระนางเอง ผู้สร้างสรรค์ผลงานจึงเกิดแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานการแสดงชุดเกศัญบูชา
ผู้สร้างสรรค์ผลงาน มีแนวคิดและสะท้อนให้เห็นถึงความศรัทธา ความเคารพ สิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นของสังคมไทย แต่ละความเชื่อก็มีการเคารพบูชา ที่แตกต่างกันไป แต่ละความเชื่อก็เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ การกระทำที่มีความมั่นคงและทางจิตใจ
ฝนตกหำป่าไม้ควรลาง ให้เต้า มา ให้เต้ามา เด้อเด้อเตมีค่าให้ท่านนำมาค่าทองดาวมีทั้งกล้วยงาวและมันแซงแกงสนูและหมูไก่ได้แล้วใส่ข้างมาฝูงวงศาและญาติโยม พี่น้องฟังเสียงเขาลันคอง ดังมาเจ้ายงยอง ยงแล้วประตู
มาลาดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระพุทธ ขอบูชาคุณพระพุทธผู้ใดตรัสรู้มา มาลาดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระธรรม ขอบูชา คุณพระธรรมผู้ใดนำคำสอนมา มาลาดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระสงฆ์ ขอบูชา คุณพระสงฆ์ผู้ดำรงพระวินัย นำมา ได้พร้อมแล้วทั้งดวงแก้วอัญชลี ขอให้พวกข้านี้ ขอให้พวกข้านี้มีความสุขทุกเมื่อเถิด